สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณที่ทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนจะมาทำนายดวงในเรื่องของการเงินของท่านครับว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการเงินของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไพ่หนึ่งใบนะครับว่าคนที่เกิดในราศีกุมภ์ดวงเป็นอย่างไร ได้ไพ่กงล้อใบนี้ขึ้นมานะครับกงล้อแห่งเวลาผมจะบอกเลยว่าสภาพดวงการเงินในดวงนี้เนี่ยก็ให้ระวังว่าจะมีปัญหาของความกังวลใจเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์จะมีปัญหาในเรื่องของการคิดวิตกกังวลคิดมากนู่นนี่นั่นครับหลายๆอย่างรอบข้างเลยช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกิดภาระหนี้สินหรือปัญหาการเงินที่ติดลบด้วยนะครับที่เกิดจากคนรอบข้างเกิดจากปัญหาที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้สร้างเอาไว้หรอกแต่จะเกิดจากคนรอบข้างเนี่ยแหละครับนำปัญหาการเงินนำปัญหาเรื่องของการเงินครับหยิบยื่นมาให้เราช่วงนี้นะเดือนนี้ของคนราศีกุมเน้นนะครับไม่ควรเซ็นค้ำประกันให้ใครหรือไม่ควรให้ใครยืมตังค์ครับเพราะว่าระวังจะมีความเครียดจะมีความวิตกกังวลใจเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะบอกมาอย่างนั้นหากต้องการทราบเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ